สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ มาวิเคราะห์กันเกี่ยวกับประเด็นร้อนตอนนี้นะครับ เรื่องของที่ทนายตั้มนะไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่กกอกได้นะครับ เนื่องจากมีนิติกรนะโทรไปเขาเรียกว่าจะดำเนินคดีนะครับ ถ้าทนายเดินทางไปนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ผมว่ามันก็มีนัยยะนะนัยยะสำคัญเลยแหละนะครับ ที่มันเกิดขึ้นเนาะนะครับ เพราะว่าทนายตั้มเองก็ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตนะครับ ออกนอกพื้นที่นะครับ เพื่อไปทำภารกิจที่ตัวเองได้รับผิดชอบมาเนาะนะครับ ตามวิชาชีพของทนายความนะครับ ที่จะต้องไปดูแลลูกความนะครับ และในส่วนของกฎหมายเองนะครับ ในช่วงนี้ก็เรื่องของเขาเรียกอะไรอะนะครับ เป็นพรก.เนาะนะครับ เรื่องของโรคระบาดนะแต่ก็มีสเต็ปมีวิธีการนะครับ ที่ทนายตั้มเองก็เป็นนักกฎหมายระดับเบอร์หนึ่งระดับซุปตาอยู่แล้ว ก็รู้ดีนะครับ ก็ไปปฏิบัติตามทุกอย่างนะครับ และก็ได้ตรวจนะฮะโควิดแล้วนะครับ ตรวจก็ไม่มีนะครับ พอไม่มีแล้วนะฮะมันก็ไม่น่าจะมีการถูกกีดกันโดยเจ้าหน้าที่นะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าทนายตั้มเองนะครับก็ไปดำเนินการตามปกตินะครับ ส่วนที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีทนายนั้นนะผมคิดว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะทนายเองก็ปฏิบัติแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วนะครับ ตรวจโควิดก็ไม่เจอแล้ว ก็ไม่รู้จะมากักตัวทำไมนะครับ ในเรื่องนี้ถ้าเกิดมีการดำเนินคดีนะครับ โดยเจ้าหน้าที่นะครับ ทนายก็ต่อสู้ไปแล้วก็ฟ้องเอาผิดทีหลังอะเนาะนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจมิชอบด้วยกฎหมายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะกระทำแบบนี้ <coughs> นะครับ ซึ่ง คดีนี้มันมีอะไรแปลกๆนะอย่างที่ทนายตั้มบอกนะครับ ทำไมถึงต้องมา กีดกัน นะครับหรือมันมีอะไรจริงๆเหมือนที่ทนายบอก นะครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับมันสองมาตรฐาน เนาะคนอื่นไปได้นะครับนักข่าว ไม่รู้ใครต่อใคร นะครับ ยิ่ง ท่านประธานชมรมนะครับที่เป็น คู่ปรับของ ทนายตั้มก็ ไปมาสะดวกนะครับไม่เห็นต้องไปขออำนาจ อะไรเลยนะครับในส่วนราชการไม่มีการตรวจโควิดด้วยซ้ำ เนาะ นะครับ ก็ยังไปได้นะครับแต่ทำไม กับทนายตั้มเนี่ยกลับมีปัญหา อันนี้มันสองมาตรฐานชัดเจน นะครับ ก็อยากจะ แสดงความคิดเห็นนะครับในฐานะ คนหนึ่งที่ทำงานในด้านวงการนี้นะครับ
โมโหเจ้าแต้ม แล้วโมโหเจ้าแต้ม
แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ